เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครจากเรื่อง bleach เทพมรณะสงครามเลือดพันปี เป็นตัวจาก part season เก่าเลยอะซีซั่นแรกเลยมั้ง นั่นก็คือ อยู่ไหน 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 เอาไปไหนละ นี่นะ Giselle trait จะเป็น Dark Summoner มี Leader Skill ก็ Buff Bambius Category บวก Attack หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ Level Level ตัน ห้าสิบห้า เพราะ ห้า ดาวตัน stat ก็ damage กับวงตัน ทำ damage ไปก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วางได้ สองตัว มี cosmetic ด้วย ดู ก็เหมือนร่างแรกไหมแป๊บหนึ่งนะ น่าจะเหมือนร่างแรกเหรออ๋อ ไม่เหมือน ร่างแรกเต้น ประมาณนี้เลยครับ Let's go เอาล่ะ มาแล้ว เริ่มวาง วงตอนวางแรกก็ถือว่ากว้างมากๆ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร summon นะครับ เวลาลงก็กดเลเวลห้าสิบห้า damage เริ่มต้นประมาณ สองหมื่นสอง พัน บวกเก้าสิบสอง ก็ skill โจมตีก็จะเหมือนร่างแรกอะฆ่าได้ก็เสกมอน effect skill ประมาณนี้ ฆ่าได้ปุ๊บก็เสกมอน ไหนไปไหนแล้ว เอาใหม่ หนึ่งแสน อัพแบบนี้เหรอ อัพขั้นที่สอง damage เพิ่มเป็นแปดหมื่นสามพัน วงเพิ่มนิดหน่อย อัพขั้นที่สาม damage เพิ่มมาเป็นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นวงเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสาม เสกตัวมันยังอ่ามาแล้วมาแล้ว นี่ เลือดมันจะ max อยู่ที่ สี่สิบเอ็ม นะครับ อัพต่อไปอัพขั้นที่สี่จะเป็นการ summon ตัวละครแบมเบสตามา เป็นตัว summon สถานะ Explosion ลักษณะการโจมตี ของน่าจะเป็นการตีฟู ซึ่งถือว่าโกงนะ เก่งอยู่นะ ตีฟูสองล้านกว่า อัพขั้นต่อไปจะเรียกซอมบี้โทชิโร่ออกมา ซึ่งเป็นตีให้ผมเดาว่าน่าเป็นการโจมตีแบบสี่เหลี่ยมๆยาวๆ ประมาณนี้ ลอง skill มันอยากจะลกๆหน่อย นี่ อัพได้ประมาณกี่ขั้นวะ หกขั้นมั้ง <laughs> ก็จะไม่ผิด มาเริ่ม buff ดีกว่าผมจะ buff เป็นอูราฮาระกับเมอร์ลิน แล้วก็อายุโนโคจิ เพราะผมไม่มีเซนคู damage ก็จะอยู่ที่ สองล้านห้า โทชิโร่เริ่มเลยให้ดูเลย damage ประมาณสี่ล้านนะ ตีเป็นฟรีสอง คุณผู้ชมคิดอย่างเห็นอย่างไรบ้างกับตัวละครนี้ ผมว่ามันก็ถือว่า ไม่น่าได้ใช้แล้ว มันมีตัวที่ดีกว่านี้อยู่ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ